พสกนิกรก็ยังคงเดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันได้อยู่วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ แปด พฤศจิกายน เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ ก็เป็นภาพที่พสกนิกรจากทั่วสารทิศนะคะยังคงเดินทางมาร่วมลงนามแสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยใจรักและความภักดีอย่างท่านนี้ที่ต้องมาในรูปแบบนี้เพราะเป็นผู้พิการนะคะขาขวาเนี่ยใช้งานไม่ได้แต่ใช้วิธีปั่นจักรยานสามล้อมาด้วยความตั้งใจจริงๆมาไกลจากเชียงรายค่ะระยะทางกว่าแปดร้อยกิโลเมตรทีเดียวค่ะ
มาคนเดียวครับไม่มีปิดหน้าปิดท้ายไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร ตั้งใจมากครับสิ่งหนึ่งผมใช้ไม่ได้
ครับ อันนี้ปั่นมาจากที่ไหนนะ
แม่สายครับ
แม่สาย
ครับ
กี่วันแล้วครับเนี่ยใช้เวลาในการเดินทาง
น่าจะแปดวันแปดวันหรือเก้าวันผมจำไม่ได้ออกจากนั้นวันที่ยี่สิบแปด
แล้วพักยังไงครับ
ผมพักรีสอร์ทมั่งวัดมั่ง อ่า
พักตามรีสอร์ทตามวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้ว
ตั้งใจที่จะมางานนี้เลย
ใช่ครับ
นี่ค่ะส่วนทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการลงพื้นที่ไปสำรวจความเรียบร้อยตามแผนที่จะเตรียมเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระที่นั่งดุสิตปราสาทนะคะภายในพระบรมมหาราชวังก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนั่นเองค่ะสำหรับเส้นทางของประชาชนนะคะก็จะมีการเข้าทางประตูมณีนพรัตน์โดยจะให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วไปพร้อมๆกันด้วยก่อนที่จะออกเดินเดินออกนะคะทางประตูเทวาภิรมย์นั่นเองค่ะ
เข้าประตูมณีนพรัตน์ เลี้ยวซ้ายผ่านห้องจำหน่ายบัตร เลี้ยวขวาเข้าประตูอัตโนมัติ เลี้ยวซ้ายพระระเบียง เดินเรียบพระระเบียงด้านทิศใต้ ออกประตูศรีรัตนศาสดา ผ่านหมู่พระมหามณเฑียร ผ่านพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้ากำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันออก ขึ้นกราบพระบรมศพ ลงจากพระที่นั่ง ออกกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันตก ผ่านประตูศรีสุนทร ออกประตูเทวาภิรมย์
ก็ย้ำนะคะว่าจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะใครที่อยากเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็ตามเส้นทางนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะและคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลานี้ยังอยู่ในห้วงเวลาที่พสกนิกรคนไทยทั้งประเทศนะคะร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบ ห้านาทีค่ะก็จะมีการถ่ายทอดสดพระราชพิธีสำคัญในการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวานนะคะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากนั้นหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ยังได้สืบสานพระราชปณิธานด้วยความภักดีย้อนไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนค่ะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารในภาคอีสานทั้งสองพระองค์รับทราบถึงความทุกข์ร้อนของชาวประชาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจึงมีพระราชดำริให้ทำฝนเทียมเพื่อช่วยเหลือพสกนิกรของพระองค์ผ่านมาจนวันนี้นะคะเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปีฝนหลวงที่ข้าราชการสืบสานพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์พระผู้สถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดร์
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ